คุยก่อนเกมศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษสุดสัปดาห์นี้นะผมก็เป็นทีมรักทีมโปรดผมนั่นเองคือแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับต้องบุกไปเยือนทางวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์เลอร์ถึงถิ่นโมลิเน็กเลยนะครับผมแน่นอนครับว่า 2 ทีมนี้พกตัวเจ็บมาเพียบเลยนะครับผมทางฝั่งวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์เลอร์เนี่ยจะไม่มีบูบาก้าครับไม่มีทางเอนโซกอนซาเลสครับหรือจะเป็นทางมอนเกล่าครับซัสซ่าคาราสิตครับก็ยังไม่พร้อมครับตัวเจ็บเยอะมากๆครับและแผนของทางวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์เลอร์เนี่ยต้องบอกว่ามันไม่เหมือนสมัยก่อนเลยครับสมัยก่อนเนี่ยเขาจะเล่นในเรื่องของรูปแบบเกมรับนะครับผมเน้นแบบว่าสวนเกมไปนะแบบเวลาเจอทีมใหญ่ๆแต่ณปัจจุบันนี้ของทางแกรี่โอนิลครับก็ต้องบอกว่าในเรื่องของการทำทีมนั้นเนี่ยจะเป็นทีมแบบสไตล์เน้นเกมแรกก็ส่วนใหญ่ครับรูปแบบแผนที่ใช้บ่อยมากที่สุดณปัจจุบันนี้เขาก็ใช้แบบรูปแบบ 4-1-4-1 นั่นเองนะครับเขาใช้ไปทั้งหมด 53% จากการใช้งานทั้งหมดนั่นเองนะครับและแผนของวูฟหลักๆเนี่ยก็จะมีอยู่แค่ 3 แบบครับก็คือ 4-1-4-1 ครับ 4-4-1-1 แล้วก็ 4-2-3-1 นั่นเองนะครับนัดที่เจอเบรนท์ฟอร์ดครับแน่นอนว่าในเรื่องของเกมรุกของทางวูฟเองเนี่ยถามว่าทำได้ดีไหมก็ยังพอทำได้ดีครับเพราะว่าการแข่งขันมาเนี่ยเขาก็แพ้เบรนท์ฟอร์ดไปถึง5-3ครับจาก formation ที่เริ่มรูปแบบแผนครับเขาจะเล่นในรูปแบบของ 4-1-4-1 นะครับผมแต่การที่เขาเปลี่ยนนาทีที่56เนี่ยเพื่อจะเล่นเกมรุกให้ตามทันเบรนท์ฟอร์ดครับแน่นอนว่าเขาก็ทำได้ดีนะผมทำสกอร์ได้แต่สุดท้ายครับก็เสียประตูเหมือนเดิมนะผมเขาก็เปลี่ยนเป็นรูปแบบ 4-4-2 นั่นเองนะครับถ้าเรามาดู line up ครับก็อ้างอิงจากนัดที่แล้วเนาะเพราะว่าในเรื่องของตัวนักเตะของวูฟเนี่ยก็มีอาการบาดเจ็บเยอะครับคนแรกที่เขาใช้เนี่ยอย่างผู้รักษาประตูเนี่ยเขาก็เลือกใช้ที่แซมจอห์นสโตนนั่นเองนะครับยืนเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งณปัจจุบันนี้ครับแน่นอนว่าแซมจอห์นสโตนเองเนี่ยในช่วงของในฤดูกาลที่แล้วนะครับหรือในช่วงของต้นฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยก็แทบจะติดทีมยอดเยี่ยมทุกสัปดาห์เลยนะครับผมแต่ช่วงหลังนี้ก็ถือว่า drop ลงเยอะเหมือนกันนะครับมาดูคู่เซนเตอร์แบ็คครับคนแรกเลยนะผมเป็นเคกดอลสันนะครับผมยืนคู่กับทางโตตี้นะครับผมสองตัวนี้นะครับผมก็มีเรื่องของการออกบอลที่ดีนะครับผมแต่ข้อเสียนั่นก็คือในเรื่องของการที่จะดวลตัวต่อตัวเนี่ยทำได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับแบ็คซ้ายเนี่ยน่าจะเลือกใช้เป็นทางอัตนูลี่นะครับผมทางขวานะครับผมก็น่าจะเป็นทางเซมาโดแหละนะครับผมช่วงนี้ฟอร์มร้อนแรงมากนะผมแล้วก็มีในเรื่องของสถิติของทางเซมาโดเนี่ยใช้คำว่า โดดเด่นมากๆครับในทีมวูฟแฮมป์ตันวันเดอร์เลอร์นะครับผมแดนกลางเนี่ยนะครับผมตำแหน่งกลางรับชัดเจนอยู่แล้วนะผมต้องเป็นอังเดอยู่แล้วนะครับผมถึงจะมีเรื่องของการออกบอลไม่ค่อยดีเท่าไหร่การตัดเกมไม่ค่อยดีนะครับผมแต่ถ้ามองโดยรวมของมาตรฐานเขาดูไม่ได้แย่ถึงขนาดนั้นนะครับและแดนกลาง2ตัวครับแน่นอนน่าจะเป็นเจ้าโกเมสครับยืนคู่กับเลมิน่าเนาะนะครับผมเจ้าโกเมสนะครับผมแล้วก็ยืนคู่กับเลมิน่านะครับสองตัวนี้แหละนะครับผมเพราะว่าในเรื่องของการเสริมเกมรุกเนี่ยก็ยังไงมันก็ต้องเป็น2ตัวนี้แหละเพราะว่ามันมีตัวอื่นทดแทนไม่ได้จริงๆมาดูปีกขวาครับก็น่าจะเป็นทางคาร์ลอสฟอปนะครับผมส่วนทางปีกซ้ายเนี่ยก็มาริโอคุนย่านะครับผมน่าจะเป็น line up นี้เนาะสำหรับในเรื่องของตัวรุกนะครับผมแดนกลางหน้าเป้าเนี่ยก็น่าจะเป็นทางสแตนลาเซนนะครับผมก็ไม่น่าพ้นตัวนี้นะครับผมก็เอาเป็นตัวจริงตลอดเลยแน่นอนครับว่าเขาเล่นในรูปแบบแผนนี้แน่นอนว่าจะมาเน้นในเรื่องของเกมรับซะส่วนใหญ่ครับเขาน่าจะไม่เปิดเกมแรกใส่ทางแมนซิตี้อยู่แล้วนะครับผมแล้วก็การที่เขาจะเปลี่ยนรูปแบบเนี่ยแน่นอนว่าเขาสามารถส่งนะครับผมเจ้าโกเมสครับลงมาช่วยเรื่องแนวรับครับหรือจะเป็นมาทิวคุนย่าครับแล้วก็ถอย ทางเลมิน่าลงมาได้ แน่นอนว่าจะเป็นในเรื่องของรับอย่างชัดเจนนะครับเราเห็นได้หลาย ๆ อย่างนะครับผมว่าแมนซิตี้เจอทีมไหนก็จะเดิมเจอทีมแบบว่าตั้งรับอย่างชัดเจนครับอย่างนัดล่าสุดเนี่ยผมมองว่านิวคาสเซิลจะรับไม่อยู่ สุดท้ายก็รับอยู่ครับก็จบที่เสมอไป แต่ถ้ามองจากชัดเจนว่า line up ที่มันเปิดเผยมาเนี่ยใช้ในรูปแบบของ 4-1-4-1 เนี่ยทางวูล์ฟแฮมป์ตันเองก็น่าจะไม่ได้เปิดเกมสุดขนาดนั้นนะครับ ส่วนทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับก็ขาดเยอะเหมือนกันนะครับผมจะไม่มีทางโรดี้ครับเควินเดบอยครับนาธานอาเก้ครับหรือจะเป็นทางออสการ์บ๊อบที่ยังไม่พร้อมครับทางรูปแบบของเป๊ปเองนะผมก็น่าจะเล่นในรูปแบบสไตล์ tempo เหมือนเดิมครับเน้นแดนกลางเป็นหลักณปัจจุบันนี้ของทางแมนซิตี้เองก็จะเลือกของรูปแบบแผนครับ 4-1-4-1 เหมือนกันนะครับนอกจากจะเจอทีมที่มันมีคุณภาพห่างชั้นกันจริงครับแมนซิตี้ก็จะเริ่มจากรูปแบบหลัง 3 ครับ แต่วันนี้ผมมองว่ากับการที่เจอกับทางวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์เลอร์ที่มีมาตรฐานแตกต่างกันเยอะถึงจะไปเยือนถึงถิ่นโมลิเน็กเองเนี่ยผมมองว่าแมนซิตี้เองก็น่าจะเลือกใช้หลัง 3 เป็นตัวเลือกแรกก่อนนั่นเองนะครับแน่นอนว่า line up ที่คาดการณ์ครับผู้รักษาประตูผมก็ยังมองว่าเป็นทางแอนเดอร์สันนะครับลงเป็นตัวจริงครับถึงนัดที่แล้วที่เขาเล่นในรูปแบบหลัง3เนี่ยเขาใช้มาร์ตินโอเดก้าก็จริง แต่วันนี้ผมมองว่าเป็นทางแอนเดอร์สันนั่นเองนะครับในเรื่องของแนวรับเนี่ยเริ่มจากยอตโก้ควาดิโอก่อนเนาะนะครับควาดิโอเนี่ยได้ลงแน่นอนครับยืนคู่กับจอห์นสโตนนะครับแล้วก็ทางขวาเนี่ยผมเลือกเชียร์ไปที่ทางคายวอลเกอร์นะแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้ในรูปแบบของทางเป๊ปเองถ้าเล่นในเรื่องของหลังสามจริงจะเน้นในเรื่องความไวเนี่ยผมมองว่าคายวอลเกอร์เป็นตัวเลือกที่ดีครับแต่มานูเอลอาคันจี้ก็พร้อมต้องรอรู้แหละผมมองลังเลอยู่เหมือนกันว่าจะเป็นคายวอลเกอร์หรืออาคันจี้แต่ก็เลือกเชียร์ที่ทางคายวอลเกอร์ไปก่อนแล้วกันนะครับแต่นี่ก็คือชอบส่วนตัวด้วย ส่วนแดนกลางนะครับผมแน่นอนว่าอาจจะใช้ลิโก้ลูวิสครับยืนคู่กับทางมาเตโอโควาซิชนั่นเองนะครับแนวรุกเนี่ยเราก็เห็นอยู่ว่าในการแข่งขันทีมชาติเนี่ยก็ไม่ค่อยมีนะทางซ้ายเนี่ยผมมองว่าน่าจะเป็นทางแจ็คกิลิตนะเพราะว่าไม่ได้ค่อยมีโอกาสได้ลงเท่าไหร่สำหรับทีมชาตินะผมทางขวาเนี่ยเป็นแชวินโยช่วงนี้ฟอร์มร้อนแรงมากครับ และส่วนหน้าต่ำนะครับผมก็ต้องบอกว่ามีให้เลือกหลายตัวเลยนะครับผมยกตัวอย่างเช่นอิลคายกุนโดกันนะครับแบโดซิลวาครับหรือจะเป็นทางฟิลโฟเดนแต่วันนี้ผมมองว่าจากการที่โฟเดนนะครับผมก็ยังมีร่างกายยังไม่ได้ฟิต 100%ครับผมมองว่าน่าจะเลือกใช้ทางกุนโดกันยืนคู่กับแบโดซิลวาไปก่อนนะครับ และหน้าเป้าแน่นอนครับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ยังไงก็ต้องลงทำสกอร์อยู่แล้ววันนี้นะครับผมแน่นอนว่าในเรื่อง line up ครับชัดเจนว่าทางแมนซิตี้เองก็อาจจะมาเน้นในเรื่องของเกมรุกแบบชัดเจนครับในเรื่องของการครองเกมในเรื่องแดนกลางนั่นเองนะครับ มาดูเรื่องของสถิติของทางวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์เลอร์ครับ ณ ปัจจุบันนี้ก็ยังเปิดฤดูกาลมาเนี่ยยังไม่ชนะใครแม้แต่เกมเดียวครับในการแข่งขันมาทั้งหมด 7 เกมนะครับผมเสมอเพียงแค่เกมเดียวที่เหลือแพ้ทั้งหมดครับเสมอกับฟอเรสต์ที่เหลือเนี่ยไล่แต่การแพ้เบรนท์ฟอร์ด5-3ครับนัดล่าสุดเลย หรือจะเป็นการแพ้ลิเวอร์พูล2-1ครับแพ้วิลล่า3-1 แพ้นิวนะครับผมด้วยสกอร์2-1ครับแพ้เชลซี6-2 แล้วนัดแรกเนี่ยก็แพ้กับนอนไปถึง2-0ครับโดยรวมแล้วก็ยัง ถือว่าโดยรวมมีมาตรฐานที่มันแย่มากๆครับเพราะตอนนี้เขาอยู่บ๊วยเลย สมัยก่อนเนี่ยทางวูล์ฟแฮมป์ตันทำไมมีความน่ากลัวครับยุคโลเปติกีเนี่ยเขาต้องยอมรับว่าในเรื่องของการที่เขาเจอทีมในระดับที่สูงกว่าเขาจะตั้งรับรอสวนเคาน์เตอร์อย่างชัดเจนครับแต่กลับกันในยุคของทางแกรี่โอนิลเนี่ยณปัจจุบันนี้เขาเปิดเกมแรกแบบยับยับเลยนะผมก็ทำให้สภาพทีมเป็นแบบนี้ครับแล้วเรามามองฝั่งของทางแมนซิตี้ครับฟอร์มคนละเรื่องกับทางวูฟเลยแมนซิตี้เนี่ยเขายังไม่แพ้ใครเลยครับแน่นอนว่าอาจจะขาดในเรื่องของแดนกลางก็ส่วนใหญ่นะครับแดนกลางที่มันขาดหายไปทั้งโรดี้เควินเดบอยครับที่ยังมีความพร้อมไม่ดีนะครับเป็นตัวหลักตัวสำคัญด้วยที่ทางแมนซิตี้ขาดหายไปนะครับแล้วก็ในเรื่องของสถิติของทางแมนซิตี้เองที่ผมบอกมายังไม่แพ้ใครเนี่ยตั้งแต่นัดแรกครับก็เป็นคอมมูนิตี้ชิลด์เนาะเสมอกับแมนยูไปนะผมแต่เขาก็ชนะได้ในช่วงของเวลาจุดโทษนะครับหรือเป็นการที่นัดแรกนะครับผมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษชนะเชลซีไปได้ 2-0 ครับชนะอิปสวิชทาวน์มานะผมมาด้วยสกอร์ 4-1 ครับต่อด้วยตบเวสต์แฮมคาถิ่นลอนดอนสเตเดียมครับด้วยสกอร์ 3-1 ครับแล้วก็เฉือนชนะเบรนท์ฟอร์ดด้วยสกอร์ 2-1 นะครับเสมอนอน 2-2 และเสมอนิว 2-2 และนัดล่าสุดครับชนะทางฟูลแลมด้วยสกอร์ 3-2 นั่นเองนะครับตอนนี้ครับแมนซิตี้เองก็ชนะไม่ค่อยขาดเลยในเรื่องของสถิติเองนะผมช่วงหลังมานี้ใครที่เป็นสายลงทุนก็น่าเจ็บกับแมนซีบ่อยอยู่เรื่อนนะครับรวมถึงตัวผมด้วย <laughs> นะครับแต่มามองในเรื่องของจุดแข็งของทางวูล์ฟแฮมป์ตันเนี่ยเราต้องพูดตามตรงว่าเราจะเริ่มจากจุดไหนก่อน แน่นอนว่าในเรื่องของสถิติในเรื่องของตัวเลขครับของทางวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์เลอร์ปีนี้มันดูแย่มากจริงๆครับจากการที่ตัวที่ดูมีความโดดเด่นมากที่สุดคือใครรู้ไหมครับเซเมโดครับแน่นอนนักเตะคนนี้ครับมีความโดดเด่นมากที่สุดในทีมนะครับในจุดเด่นของเขาคือเซเมโดครับลงเล่นไปทั้งหมด 421 นาทีนะครับผมแล้วแอสซิสต์ไปทั้งหมด 1 ครั้งครับยิง 3 ครั้งตรงกรอบ 1 ครั้งนะครับแล้วก็พาสบอลสำเร็จครับ 148 ครั้งจาก 170 ก็ถือว่าไม่ได้แย่เลยเพราะว่าคิดเป็นค่าเฉลี่ยเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยถึง 87% กันเลยทีเดียว ครอสบอลสำเร็จ 3 ครั้งครับในการครอสบอลทั้งหมด 6 ครั้งครับแล้วก็การดวลตัวต่อตัวเนี่ยแหละคือข้อเสียครับการดวลตัวต่อตัวเองเป็นตำแหน่งในช่วงของแนวรับเนี่ยก็ดวลต่อตัวไปทั้งหมด 80 ครั้งครับสำเร็จเพียงแค่ 34 ครั้งเองแต่ว่าในเรื่องของค่าเฉลี่ยโดยรวมเนี่ยเขาคือค่าเฉลี่ยที่ดีที่สุดในทีมณปัจจุบันนี้นะครับรองมาคือใครรู้ไหมครับคืออัตนูรี่ครับคนนี้ครับคือเป็นตำแหน่งในเรื่องของแนวรับชัดเจนว่าทีมของทางวูฟเนี่ยเขาโดดเด่นในเรื่องแนวรับแต่ยังเน้นเป็นเรื่องของเกมรุกก็ส่วนใหญ่นะครับแล้วคนที่ออกบอลได้ดีมากที่สุดหรือว่าออกบอลได้เยอะสุดนั่นก็คือเครกดอลสันครับแล้วก็เป็นทางบวยโน่นะบวยโน่ก็ได้รับการบาดเจ็บอีกก็ยังไม่พร้อมนะครับและรู้ไหมครับว่าคนที่พาบอลเข้าจุด final third หรือจุดอันตรายของฝ่ายตรงข้ามได้ดีที่สุดนั่นก็คือมัตถุคุณย่าครับนี่คือตัวจุดโดดเด่นของทางวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์เลอร์โดยการที่เขาเลี้ยงบอลผ่านไปทั้งหมด 14 ครั้งครับคิดเป็น 43.8% ของทีมเลยเท่ากับว่าคนคนนี้ครับคือคนที่มีส่วนร่วมมากที่สุดในเรื่องของเกมรุกทีมในวันนี้นั่นเองนะครับก็คือว่าแมนซิตี้ปิดมาร์ทูคุนย่าได้ถือว่าเกมรุกของทางวูฟจะหมดความน่ากลัวไปอย่างชัดเจนครับและตัวที่ reset เกมของทางวูฟได้ดีมากที่สุดนั่นก็คือเลมิน่านั่นเองนะครับส่วนมากทางวูฟแฮมป์ตันครับเวลาเขาจะ reset เกมเนี่ยเขาจะเริ่มจากการที่และการ reset เกมที่ดีที่สุดนั่นก็คือเลมิน่าคนนี้นั่นเองนะครับเลมิน่าเนี่ยจะเป็นการ reset เกมจากรถว่าถ้าเจาะไม่เข้าถอยเกมไม่เข้าเขาจะส่งบอลมาในช่วงของแดนกลางโซนนี้นะครับทางวูฟแฮมป์ตันเนี่ยจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือ ถ้าเจาะไม่ได้แล้วมักจะเสียตลอดนะครับเขาจะพยายามเล่นบอลในช่วงของโซนนี้ให้ได้มากที่สุดนะครับพยายามทำให้เบื่อแมนซิตี้แต่สุดท้ายเวลาเขา reset เกมเนี่ยเขาจะถอยลงมาถึงแทบจะ จุดสุดท้ายเลย คือส่งเข้ากองหลัง และก็เป็นการที่เคกดอสันออกบอลหรือจะเป็นทางอังเดออกบอลออกไป นี่คือข้อเสียของทางวูฟครับ ส่วนทางแมนซิตี้เองนะผมจุดเด่นคือชัดเจนอยู่แล้ว คือในเรื่องของความกดดันครับ ในเรื่องของความกดดันทีมฝ่ายตรงข้ามนะครับผมในการกดดันในเรื่องของเกมรุกครับชัดเจนว่าแมนซิตี้มีมาตรฐานที่ดีตรงนี้มากๆ แต่เราเห็นชัดเจนว่าณปัจจุบันนี้แมนซิตี้จุดที่พลาดบ่อยคืออะไรครับ คือช่วงแดนกลาง เมื่อไหร่ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เจาะไม่เข้านะครับในช่วงแดนกลางของทางแมนซิตี้แน่นอนว่าเราจะเห็นเลยว่าแมนซิตี้เขาจะเล่นบอลอยู่ในช่วงของละแวกโซนนี้และเป็นโซนที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ชอบเล่นบอลมากสุดคือโซนนี้ครับ เริ่มจากแดนกลางตรงนี้นั่นเองนะครับ การที่พาสบอลส่งกลับหลังของแมนซิตี้มีน้อยมากเขาจะเริ่มจากจุดนี้ก่อนเลยนะครับผมและเขาก็จะพาบอลขึ้นไปแน่นอนว่าเขาจะขึ้นไปเล่นในจุด pocket อย่างชัดเจนในจุดนี้นะครับคำว่าจุด pocket คืออะไรจุดที่เกรงใจครับสมมุติว่าอิลคายกุนโดกันนะครับยกตัวอย่างนะ เลี้ยงไปตรงนี้นะครับนี่คืออิลคายกุนโดกัน พาบอลมาอยู่ตรงนี้ได้นะครับ กุนโดกันพาบอลอยู่ตรงนี้ได้ เท่ากับอะไรครับตำแหน่งตรงนี้ จะไม่ค่อยกล้าเสี่ยงเพราะว่าเชลวินโยคอยเติมอยู่นี้ ตำแหน่งตรงนี้ถ้าเป็นทางอัตนูรี่วิ่งเข้ามาเมื่อไหร่แน่นอนว่ากุนโดกันเขาสามารถจ่ายบอลออกให้แชลวินโยได้นะครับหรือถ้าเป็นเค้กดอสันเข้ามาล่ะเค้กดอสันเข้ามาครับแน่นอนว่าฮาแลนด์เขายืนประกบตรงนี้อยู่แล้วนี่คือจุดที่ทางแมนซิตี้กดดันได้ดีมากๆคือจุดณปัจจุบันนี้แต่ข้อเสียคืออะไรรู้ไหมครับข้อเสียของแมนซิตี้คือการจ่ายบอลพลาดจ่ายบอลพลาดของแมนซิตี้จะเสียบ่อยมากในช่วงของการที่เจาะไม่เข้า และก็กลับตำแหน่งไม่ทัน จุดข้อเสียของแมนซิตี้ณปัจจุบันนี้เลยนะครับในการที่ดันหลังสูงเขาจะเสียประตูง่ายนี่คือจุดที่เราเห็นได้อย่างชัดเจนแล้วก็ชัดเจนว่าการที่ขาดโรดี้ไปนะครับก็ทำให้ขาดตำแหน่งที่เขาเรียกว่าตัวยิงไกลหายไปอย่างชัดเจนนะครับเพราะว่า อย่างนั้นล่าสุดที่เราเห็นอยู่ว่าเจอกับนิวคาสเซิลเองหรือจะเจอกับอาร์เซนอลเองเลือกใช้รูเบนดีอาร์ตครับมายิงเนี่ยครับโดยค่าเฉลี่ยของรูเบนดีอาร์ตที่ยิงในนอกกรอบเขตโทษเนี่ยรู้ไหมกี่เปอร์เซ็นต์ครับอยู่ที่ 87% ครับส่วนจอห์นสโตนเนี่ยอยู่ที่ 91% ครับเท่ากับว่าในเรื่องของการเติมเกมรุกเนี่ยชัดเจนว่า เน้นไปพึ่งกองหลังแล้วนะครับผมกองหลังก็ดันสูงมาแล้วนี่คือจุดที่ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นนะครับและในเรื่องของรูปแบบเกมรุกของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับก็จะมีจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือการบุกแบบ โซน space half นะครับ space half คือตรงไหนนะครับผมเดี๋ยวผมหาเลือก นะครับ จุดนี้ครับ จุดริมเส้นโซนนี้นะครับ จุดริมเส้นนะครับผมเส้นปักที่แจ็คกิลลิตอยู่เนี่ยนะครับผมเขาเรียกว่าจุด space half แน่นอนว่าจะขึ้นเกมมาได้ตลอดเลย ทั้งซ้ายทั้งขวาครับทั้งแชร์วิงโยหรือจะเป็นแจ็คกิลลิตครับในจุดนี้เขาก็ทำได้ดี แล้วก็ในจุดของพื้นที่ pocket เขาก็ทำได้ แต่ข้อเสียของทางแมนซิตี้ครับถ้าเมื่อไหร่ที่พลาดนะครับแล้วก็กด 6 วิพลาดเมื่อไหร่นะครับผมเช็คล้ำหน้าพลาด นั่นคือโอกาสที่เสียสกอร์สูงมากๆครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่แมนซิตี้จะจบเลยเนี่ยนั่นก็คือการที่ ฮาแลนด์นะครับผมทำอะไรไม่ได้ ก็คือการที่โดนโตติหรือจะเป็นทางเค้กดอลสันปิดตายนั่นเองนะครับ นั่นคือข้อเสียเลยที่แมนซิตี้ยังแก้ไม่ขาดฮาแลนด์เองก็จะออกห่างจากพวกนี้ไม่ได้เพราะอะไรครับ เพราะสองตัวนี้เขาประกบปิดอยู่แล้วนะครับผมทำให้แมนซิตี้เนี่ยอาจจะสร้างสรรค์สกอร์ได้ยากมากยิ่งขึ้น และอีกอย่างคือแมนซิตี้เนี่ยที่เขาไม่ค่อยยิงไกลเพราะอะไรครับไม่อยากที่จะเสียบอลครับนั่นคือแผนของเป๊ปเป๊ปเลือกที่จะไม่เสียบอลมากกว่ากับการที่จะเสี่ยงทำประตูนะครับผมนั่นคือข้อเสียของทางแมนซิตี้นั่นเองนะครับก็จากวันนี้นะครับผมทุกคนมีความเห็นยังไงครับกับคู่นี้คิดว่าคู่นี้จบสกอร์เท่าไหร่ครับจากการที่เล่นในบ้านวูฟแฮมตันครับส่วนตัวผมเนี่ยก็ยังมองว่ากับการที่ต้องไปเยือนทางวูฟที่โมลิเน็กเนี่ยก็มันมีในเรื่องของมาตรฐานที่มันมีความแตกต่างกันชัดเจนอยู่แล้ว ทางวูฟแฮมตันเองนะผมณปัจจุบันนี้มันดูแย่จริงและกับการที่เปิดประเดิมชนะแมนซิตี้นัดนี้เลยผมมองว่าเป็นเรื่องที่ยากมากๆครับและแมนซิตี้วันนี้นะครับผมก็น่าจะแบบว่าบุกไปนะผมเรียกความมั่นใจของนักเตะด้วยนะผมฮาแลนด์เองก็น่าจะเอาแหละวันนี้นะครับผมในเรื่องของสถิติเองนะผมก็เริ่มโดนโคพาลเมอร์ไล่ตามมาแล้ว ผมมั่นใจว่าวันนี้นะครับผมทางแมนซิตี้ก็น่าจะบุกไปจบได้ครับ3-1ครับชัดเจน และทุกคนมีความเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้าบอกกันได้นะครับ อีกอย่างเลยใครที่ชื่นชอบนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวแล้วก็มาพบกันใหม่ครับผมกับพี่เข้มเทพบอลนะครับผมในรายการคุยก่อนเกมนั่นเองนะครับเดี๋ยวนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ